แค่นั้นนะ
ครับครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ
อย่าเว้าอย่าเว้า
ผมจองพงษ์พารวยครับ
อย่าเว้า
มีโอกาสได้ตาม
ค่อยไปเติมเติมเอาค่อยไปเว้าเติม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 เอา
เงียบเงียบ
อ่าๆจะว่าไปเด้อเอา
ให้เพิ่นนำก่อนผู้เดียว
ปล่อยก็สิไปนั่งทั้งพุ่นเด้อบัดเด้อ
ให้หัวหน้าทีม
จังไว้ทั้งคนมันจัง
เอาถือเอาเพราะว่าก็
เอา
มันก็สิในนั้นครับ
เดี๋ยวนะ เอามาครับเดี๋ยวสิเข้ามาเดี๋ยวผมตั้ง ให้เพิ่นสัมภาษณ์กัน เห็นบ่
เริ่มเลยเด้
เอาเด้อ
หนึ่งสอง อ่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกช่องทุกคู่ทุกคน พ่อแม่พี่น้องทุกช่องนะครับบ่ว่าจะเป็นช่องใดก็แล้วแต่นะครับบ่ว่าจะเป็นฝันผ้ารวยไก่ผ้ารวย บุญผ้าโชค อาจารย์สามารถ Channel
พงษ์พารวย
แล้วก็พงพารวย แล้วก็ซอผ้าโชคแล้วก็ มงคลโชค89นะครับเมื่อนี้ก็ มีข่าวสารจาก
พระอาจารย์
อาจารย์ปู่ถมดินเนาะ
ครับ
เพิ่นปู่ถมดินเมื่อนี้เพิ่นก็เอิ้นมาเป็นโค้งสุดท้ายอีหลีเอาหรอเพิ่นว่าเมื่อเช้านี่เพิ่นโทรไปหา เพิ่นบอกว่า มาหาอาตมาแน่ว่าซั่น เมื่อนี้ผมก็เลยได้เดินทางมาอยู่เลาะโซ่พิสัยบุญละเมื่อนี้ก็ได้ ซึ่งเมื่อนี้ มีตัวเลขนะครับ ตัวเลขเน้นๆเข้ามาตัวหนึ่งนะครับ พระอาจารย์เล่าว่าเอาเป็นหยังคือต้อง เน้นมาในลักษณะนี้คือเราเว้าสู่ฟังว่าเรานิมิต ก่อนขึ้นหวยออกนี่คือมือขึ้นนี่แหละ ซึ่งมืออื่นเป็นมือหวยออกเด้แม่นบ่ล่ะ มืออื่นเป็นมือหวยออกคือมือวันที่16ล่ะไปมื้อนี้ก็10วันที่15เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ วันนี้คือวันที่15มีนาคม2564นะครับซึ่งผู้ที่ฟังในบางที่เอามันคลิปตั้งแต่มื้อใดนี่มันก็ เพิ่นก็สิบ่รู้ถึงความแน่ชัดปานใด อันนี้ก็ได้ บุญผ้ารวยบุญผ้ารวยทั้งพี่นะครับ บัดนี้เราว่าวางสิ เมื่อคืนนี่ นะครับเราบ่อยากเว้าเองความหมายเรื่องของเรื่องพระอาจารย์เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเราก็ save ตัวแล้วเนาะ เราก็เลยบ่อยากเว้าเองเพิ่นบอกว่าเพิ่นโทรหาให้บุญพารวยเป็นผู้เว้าให้แน่บุญพาโชคเป็นผู้เว้าให้แน่ว่าซั่นก็เลยได้มีโอกาสได้เว้าได้จาให้ ซึ่งเมื่อคืนนี่เราได้นิมิตว่า มีผู้ชายผู้หนึ่งนะครับถือปลามาซะก่อนก่อนอื่น ถือปลามาซึ่งปลาเนี่ยบ่เป็นปลาที่มีเกล็ดเด้เป็นปลาหนัง
ครับ เป็นปลาหนัง
เป็นปลาหนังกา
อ๋อ
ปลานางปลาหยังจังซี่ล่ะแต่ว่ามันตัวใหญ่เขาเจ้าเอิ้นปลาหยังสอง
ปลาเคิ่งว่าซั่น
ปลาเคิง
ปลาเครื่อง
ปลาข้าวปลาเคิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
ปลาข้าวปลาหยังจังซี่
ปลาข้าวปลาเครื่อง ปลาเครื่องปลาเครื่องปลาเครื่องไง
ครับปลาเคิงปลาข้าวจังซี่ล่ะ
ปลาบ่มีจิต
ซึ่งกำลังสิอธิบายพ่อแม่พี่น้องฟังว่าพ่อแม่พี่น้องลองวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับวิเคราะห์เบิ่งดีๆว่า นิมิตเล่าเนี่ยสิมาตรงกันกับเลขที่เราเห็นตัวแดงๆบ่ นะครับที่เราได้มาเป็นตัวแดงๆบ่ซึ่งนิมิตเรา มีผู้ชายผู้หนึ่ง ได้ถือปลามาหอบปลามาในตัวบักไงแต่ว่ามันตัว
ปลาอยู่ในกระสอบ
ปลาอยู่ในสอบว่าซั่นเพิ่นว่า
ยัดใส่ในสอบมาพร้อมเรียบร้อยเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่าเอ้า มันเอาบ่ไหวเด้เพราะว่ามันปลาตัวใหญ่เด้
อืม
ก็เลยเอิ้นผู้อีกชายอีกผู้หนึ่งมา อันนี้คือระบายละเอียดนะครับ
อืม
คันบ่อธิบายละเอียดปันที
ครับ
อืม
บ่เข้าใจชัดเจนเนาะ เอิ้นผู้ชายผู้หนึ่งมาหามป่าซอยแนวว่าซั่น
หามปลามาหามปลาหามปลา
ครับ
หามป่าพอดีวางสั้นแล้วผู้ชายผู้นี้ก็เลยย่างมาหาไม้มาสอดใส่ถุงปุ๋ยนี่สอดใส่ถุงปุ๋ยนี่ลักษณะอันนี้ผมวาดไว้นี่ก็คือลักษณะ เขาเจ้าหามป่า
หามปลา
นะครับยกตัวอย่างให้เบิ่งวันต่อไป
ครับ
เนี่ยอันนี้ผู้ชายผู้นี้เอิ้นผู้ชายผู้นี้ มาหามป่าซอยซึ่งป่าอยู่ในกระสอบนี่ก็คือกระสอบเด้อครับนี่เด้อ
เป็นปลาหนังเป็นปลาหนัง
นี่กระสอบ เป็นปลาหนังปลาเครื่องปลาเครื่องไง
เพิ่งประทังครับ
ก็เลยเอิ้นมาหาม
มันเป็นไปได้บ่ติ
ครับผมบัดนี้ประเด็นมันมีอยู่ว่าบัดนี้ เนี่ยประเด็นเนี่ยคือมีอยู่ว่าพระอาจารย์ว่า มันสิเป็นตัวเลขตัวใดลองวิเคราะห์เบิ่งเด้อ เพราะว่าซึ่งพระอาจารย์เพิ่นให้มาเพิ่นก็ให้มา585เนี่ย เนาะ
ครับ
49 64 85เฮาบ่ทันเว้าเรื่อง82 82เราเขียนว่าเน้นล่าง เราให้เน้นล่างแต่ว่าผมสิเว้าความเป็นมาของ82มาจังไดสักกัน
ครับ
หลังจาก ที่หามแล้วเนี่ย นิมิตนั่นก็อันตรธานหายวับไป บัดนี้เราก็เลยมาถามผมว่า ผู้ชายนี่ตีเป็นหยัง ปลาที่บ่แม่นปลา
มีเจ็ด
ที่มีเกล็ดนี่มันเป็นหยังซึ่งเราก็บอกว่าเป็นแปดแท้ ระวังสิ
เป็นแปด
เพราะมัน
เป็นแปดแท้
ปลานี่เป็นแปด
เพราะมันเป็นปลาบ่มีเกล็ด
ๆเป็นปลามีเกล็ดแล้วว่าเป็นแปดแท้ๆครับเป็นแปด
ปลาข้าวปลาเครื่องนี่เป็นแปด บ่มีเจ็ด
นะ ครับ แล้ววันนี้ ผู้ชายเนี่ยสอดไม้หามปลานี่ฟังนี่กับผู้ชายฟังนี่กับผู้ชายเนี่ย
เป็นเลขตัวเดียวกัน
สิบ่ว่าเป็นห้าบ่
หามปลานี่มันเป็นจังได
สิบ่เป็นห้าบ่ติ
ซึ่งลักษณะการตีความเนี่ยการตีความฝันเนี่ย สิเป็น585ได้บ่
อืม มันเป็นหาบเนาะ
มันเป็นหาบเป็นเลขหาบ
เลขหาบ จึงเอา
เป็น585ได้บ่
ปาก
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่า คันแม่นอาตมานี่ เราว่า มันสิเป็น82บ่เพราะว่าผู้ชายสองคน
เออ
ปลาก็เป็น8 82นี่เป็นไปได้บ่
คือ8เป็นตัวยืน
ครับ
เป็น8เป็นตัวยืนจังไหน 8 เป็นตัวยืนแน่นอน
ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้ครับ
ครับสวัสดีครับ8เป็นตัวยืนแน่นอนนะครับ แล้วบาดนี้ หลังจากที่ว่า8เป็นตัวยืนแล้วเนี่ย เราก็เลยมาเน้นให้ว่า82นี่เน้นล่าง ซึ่งเราสิมีความ คิดจังใดหรือว่ามีความรู้สึกจังใดเราบ่รู้แต่ว่าเราบอกว่า82เน้นล่างเลย
ครับ
เราว่าจังซี่ เนาะ แล้ววันนี้คันสิตีไปอีกหลายๆทิศหลายๆทางเนี่ย สิเปลี่ยนไปได้บ่สิเป็น88ได้บ่บัดนี้558จังสิเป็นไปได้บ่เฮ้อเป็น8
885
885นี่เปลี่ยนไปได้บ่
เป็นไปได้
ครับเปลี่ยนไปได้บ่เพราะว่าลักษณะนี้ คือเรามานิมิตซ้ำหลังจากที่เราปล่อยตัวเลขให้แล้ว
ปล่อยไปแล้ว
เราปล่อยตัวเลขชุดนี้ให้แล้วคือตัวเลขชุดนี้เราไปคือ49 46 85แล้วก็585ผมบ่ได้เขียนเด้อนี่เด้ออยู่พี่
เพิ่นปล่อยไปแล้ว
เพิ่นปล่อยไปแล้วแล้วมันนิมิตซ้ำ
มานิมิตซ้ำโอ้
นะเพราะฉะนั้นก็เลย มันมีความเปลี่ยนไปได้บ่
อืม
นะ ว่าสิเป็น585นี่มีความเปลี่ยนไปได้บ่ก็เลยเอามาเล่าสู่ฟังเมื่อนี้เพิ่นก็มาแก้นิมิตสู่ฟังหลังจากแก้แล้วเฮาก็เลยมาวิเคราะห์กันซึ่งนี่เพิ่นก็เขียนไว้ล่ะนี่เพิ่นว่ามีความเปลี่ยนไปได้บ่จังซี่
มื้อนี้
ครับก็มีความเป็นไปได้อยู่
มีความเปลี่ยนไปได้บ่นี่ 585นี่
ระหว่าง ระหว่างผู้ชายสองคน ผู้ชายตีเป็นห้าก็ได้สองคนก็เป็นสองห้าเป็นห้าก็ได้
ครับ อันนะ
เป็น585ก็ได้ หรือว่าสองคนสิตีเป็นสองก็ได้
อันนี้คือพระอาจารย์ถามความคิดเห็นเนาะอาจารย์เพิ่นถามความคิดเห็นว่า 585นี่มันสิเป็นไปได้บ่คันนิมิตมาจังซี่แล้วเนี่ย
82หรือ 85ก็ได้ ความหมาย แม่น ครับ
สิเป็นตอกย้ำตัวเลขที่เพิ่นให้มาก่อนได้บ่มันสิตอกย้ำกันได้บ่
ให้มาก่อนแล้ว
คือมันสิเข้ากันได้บ่วะ
มันสิเข้ากันได้บ่เปลี่ยนความนิมิตเล่านี่
มันเข้ากันเลยเด้เนาะ
มาตรงกันกับนี่บ่ก็ลองวิเคราะห์กันเบิ่งนะครับ ซึ่งนะครับผู้ชายสองคนนี่ นะครับสิเอาผู้ชายนี่มาร่วมกันสิเป็น588เป็นไปได้บ่ฮึ855นี่เป็นไปได้บ่
เป็นไปได้
มันก็หลายแง่หลายงามอยู่ดิ
หรือสิว่าเป็น
เนาะ
8 8
ถ้าแปดนี่คือมีอยู่แล้วเนาะ
ครับ
8 มันยืนตัว
เพราะแปดมีอยู่แล้ว
แต่ว่าเราบอกว่า8นี่ยืน
อยู่แล้ว
แปดมีอยู่แล้ว
เป็น8นี่ยืนแน่นจริงๆแล้วว่า8นี่สิมาอยู่หน้าได้บ่สิมาเป็นหลักร้อยได้บ่855สิได้บ่ว่าผู้ชายสองคนเด้
ครับก็มีส่วนเป็นได้แต่
แม่นบ่
ที่สิเป็นได้มากที่สุดคือ82
ครับผม
หรือ88 84
อันนี้เฮากะมาเว้ากันแต่เฮา
ครับเอาวิเคราะห์
เว้าเพราะว่าเรานิมิตมาให้แล้วแต่ว่าเราก็บ่ตีให้เด้ว่าเป็นเลขตัวใดเราบ่ตีให้
เอาในเชิงวิเคราะห์ เราให้วิเคราะห์เอา
แต่ว่าแปดนี่
เราให้วิเคราะห์เอา
แปดตัว82น่ะมันแปลได้เป็น คล้ายๆปัญหาเศร้าเนาะ
เป็น 88
ครับ
88 ก็ได้
ก็ได้นะ
ครับผม
แมน
ตัวหามนี่
82
อืม
สำคัญเด้ออย่าลืม ตัวหามนี่
ตัวหามนี่สิเป็น
ตัวหามเป็นหยัง
หามแปดเนาะ
585
585
หามนี่หามเป็นหยังหามเป็นหาบ่เป็นหกได้บ่
582 ก็ได้
ซึ่งหกมีโอกาสมาเปลี่ยน8 6หรือ8 5ได้บ่หามหาหามหกนี่
อ่า
บ่
อย่าลืมนี่
หามหาหามหก
บ่ได้บ่ได้
หอได้เนาะ
หาอย่างเดียว
ฮะ
หอได้เนาะหอ
หาอย่างเดียว
<laughs> หอ
ผู้ชาย
สิเป็นหก
หาม
นี่เป็นหาอยู่แล้วครับ
เป็นหาอยู่แล้ว
เหตุผลอยู่ครับ
อ่า
เพราะว่า
บ่เป็นหก
ผู้สาว
ผู้ชาย
มี
เป็นหา
เป็น
เหตุผลมี
อยู่แล้ว
หา
เหตุผล
อืม
เพราะ
ครับผมแต่ว่าหามนี่อย่าลืมนี่ครับประเด็นนี่ผู้ชายผู้นี้
อืม
เอิ้นผู้ชายผู้นี้มาหามนี่ครับ
อืม
อืม
แม่นบ่ อันนี้เฮากับวิเคราะห์กันแต่เฮา
หามคือหามปลา
พระอาจารย์เราบ่วิเคราะห์ให้เราบ่ตีเป็นตัวเลขให้
ครับ
เราบ่ตีเป็นตัวเลขให้เราบอกว่าลองไปวิเคราะห์เบิ่งดูก็เลยได้มาสุมหัวกัน ถ่ายทำคลิปอยู่นี่ล่ะหานะก็ มันเปลี่ยนไปได้ในหลายกรณีพันเลขออกมาแล้วปองเถอะดิบัดนี้อ๋อพันว่าเด้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาทำคลิปเพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้มีโอกาสนำไปวิเคราะห์กันเบิ่ง ว่ามันมีโอกาสที่เปลี่ยนไปได้ซ้ำใดจังซี่นะ เนาะแต่ว่าบัดนี้
คือให้
ตัวที่เราให้มาใหม่เนี่ย เราตามที่เรานิมิตนี่ ตัวมาใหม่82ยะถิ่ม82ก็สิหมายถึงผู้ชายสองคนนี่ก็สิเป็น2 ปลานี่ก็เป็น8
งาน
เพราะ8มันยืนอยู่แล้ว
คันบ่เป็นห้าก็คือเป็นสอง
ครับ
ปลายืนอยู่แล้ว
ปลานี่ยืนอยู่แล้วแม่นจังไดก็มี 8
คันบ่เป็นสองก็คือเป็นห้าเท่านั้น
เพียงแต่หาตัวมาใส่เท่านั้น
กับแปดเท่านั้น
ครับเพียงแต่หาตัวมาใส่เท่านั้น
คันเป็นแปดคันเป็นแปดก็เป็น85คันเป็นแปดก็เป็น82 เท่านั้นคนสองคนก็เป็น 82 82กับ 85 เท่านั้น
นะ ก็แล้วแต่สีวิเคราะห์แต่ว่าตัวเลขเราให้มาแล้วนี่ตัวเลขเราให้มาแล้วนี่
ที่ว่าสิแปลไว้ได้
เราให้มาแล้วตั้งแต่ตองวดแล้วตัวเลขเด้
อ่า หายใจ
เพียงแต่มาเพิ่ม82 ลงไป
ครับมาเพิ่ม82ไปนี่
ครับ
เน้นล่าง
เน้นล่างอย่างเดียว
ที่เราเอิ้นมาเมื่อนี้เรากลับมานี่ละเรากลับมาเน้นตัวนี้ให้82เน้นล่าง นะครับเพราะฉะนั้น ก็มันมีโอกาสเปลี่ยนไปได้แม่นเน้นล่างกับบนล่างมันก็มีโอกาสเข้าได้เปลี่ยนไปได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ลองใส่วิจารณญาณกันเบิ่งนะครับทางช่องให้เปลี่ยนแนวทางเท่านั้นอันวิเคราะห์ให้ฟังนี่ก็คือวิเคราะห์ว่ามีโอกาสเปลี่ยนไปได้บ่ว่าแม่นว่าสิมา เว้าให้เลขเพิ่นเปลี่ยนบ่แม่นจังซั่น สิมาเว้าให้เลขเพิ่นโอ้ยเพิ่นให้มาแล้วคือบ่ซื้อตัวน้ำเพิ่นเพิ่นว่าจังซั่นสาเหตุที่มาจังซี่เพิ่นบอกให้เฮาวิเคราะห์เอาเด้อเพิ่นว่าจังซี่
พอเพิ่นนิมิตเพิ่มมาเป็นแบบนี้
เพิ่นนิมิตเพิ่มมาเพิ่นบอกว่าวิเคราะห์เอามันมาเข้ากันบ่ เพิ่นบ่แต่ว่าที่เพิ่นบอกว่าจังซี่เพิ่นบอกว่า เลขนี่ต้องออก จำไว้นะครับเลขต้องออกระวังสิ
เลขต้องออกอยู่ในนี้
ต้องออกแต่ว่าสิออกในลักษณะใดนี่หลักก็คือประเด็นที่เฮาเว้าจุ่มหัวกันเว้าเลี้ยงกันเนี่ยเว้าเลี้ยงกันผู้ชายสองคนเนี่ยหามป่าอยู่เนี่ย นี่ล่ะแต่ว่าซึ่งตีออกมาแล้วเลขมันก็บ่หลายตัวดอกอยู่นี่นะแต่ว่าเฮาก็มาวิเคราะห์กันเบิ่งว่าอันหาบนี่มันเป็นประเด็นในเฮาได้บ่นี่หาบนี่หาบปลานี่ หาบนี่ก็คือหาบกับหากับหกเนาะเพิ่นว่าเนาะ หาบหาหาบหก ซึ่งสิมีเลขหกเข้ามาปนบ่ในส่วนนี่ในเด้เลขหกก็มาเลยเด้นี่
หกก็มี46
หกก็มีนี่ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ตีออกนอกเหนือจากไอ้ นิมิตเพิ่นเด้นี่แม่นบ่หกมันก็มาอยู่นี่
ครับ คือตีอยู่ในกรอบ
ตีอยู่ในกรอบหาบมันก็หากับหกหาก็มีนี่หกก็มีแต่ว่าหากับหกสิมานํกันบ่นี่นะ
อืม ครับ
แม่นบ่ซั่น
แมน ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ นิมิตเพิ่นนี่คันมันออกมาหาหกล่ะหกหาล่ะ
ก็เป็นได้ครับเป็นได้
แม่นบ่ซั่น มันเป็นไปได้มันถูกดินี่คันออกมาหา
เป็นไปได้เลยครับถือ ครับแมน
หาหกนี่ก็ถูกแล้วดินี่
ถือเลยนะครับ
แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุให้เฮาได้มีมาวิเคราะห์กันเพื่อความแน่ชัดของตัวเลขเพื่อสิไปนำเสนอให้ FC วิเคราะห์ซอยกันก็จังใดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ
แต่
วิเคราะห์
ว่าเลขนะบ่เปลี่ยนแปลง
เลขบ่เปลี่ยนแปลง
อาจารย์เราบอกเลยว่า
อาจารย์ละว่าแต่ว่าเลขบ่เปลี่ยนแปลง
เลขยังเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงมีแต่เพิ่มมาแต่ 82ตัวเดียวนี่แหละครับ
ครับ เราก็นั่งอยู่นี่ละ
ผู้ชายผู้หนึงน่ะถือสอบปลามา
ครับ
ตอนเป็นปลาตัวใหญ่แล้วเอิ้นผู้ชายอีกผู้หนึงมาซอยกัน
ครับ ครับ
มาหามปลาหาปลา
มาหามป่า
มาหามปลาหาปลา
หาบป่า
หาป่ามันเป็นเลขหาบนะจ๊ะ
อ่า
ครับผมมาหาบหาบเลยเนาะ
หาบเลย
อ่า
เน้นว่าหาบเลยเห็นบ่ครับ
เน้นมาหาบเลย
หาบเลย
อืม
แต่ว่าผู้ชายครั้งแรกผู้ชายผู้เดียวถือสอบปลาสอบตัวปลาใหญ่เนี่ย
ครับ
เป็นปลาหนัง
เป็นปลาหนัง
นั่นแหละมันไปบ่ไหวแล้วเอิ้นผู้หนึงมาหาบ
อืม
มันไปบ่ไหวก็เลยได้เอื้อนผู้หนึงมาหาบ
มันก็เลยสิมาเป็น 585
แต่ว่าพระอาจารย์เลยตีว่า82ล่างได้บ่
82หมายถึงผู้ชายสองคนนี่เนาะครับ
นั่นแหละ ครั้งแรกมีผู้เดียวได้เอิ้นมาใส่อีกผู้หนึงเป็นสองคน
ผู้ชาย ครับผมเอิ้นมาใส่เปลี่ยนอีกสองคน
ปลาหนัง
อันนี้นี่ อันนี้คือพระอาจารย์เราเว้าก็คือสิได้ยินเสียงอยู่นะครับเนาะ
ก็เลยเป็น ก็เลยเป็น 82ก็เลยเป็น82
ได้ยินเสียงพระอาจารย์เราอยู่ นะครับ
82 ก็ได้85ก็ได้เลข
กัน คือเฮาสิตีไปหลายโพดบ่อัน 56นี่
มีสองปองเนี่ย มีได้สองปอง
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เด้ คือพระอาจารย์เราว่าเลขบ่เปลี่ยนเด้อคันเลขบ่เปลี่ยนมันก็เฮาก็บ่ตีไปละ56นี่บ่ต้องตี
เลขว่าเปลี่ยนก็อยู่แค่นี้
ครับ
บ่ต้องตีไปใช้
ถ้าเลขออกมาแล้วตีง่ายจะได้
แม่นครับ
ครับ เลขออกมานี่ตีง่ายโพด แม่นบ่
ครับ นี่เด้อตอบคอมเมนต์ ผมตาบ่เห็น
บ่
<laughs> เอาวะเอาไหม
เอ้า ไล่สดบ่ครับนี่
สดแล้วครับ
โอ
นี่แล้ว
้ ครับครับไล่สดว่าติ
ซ่องใด <laughs> ได้สดครับ
เอาก็ลองเบิ่งนะครับ
เมื่อแล้ว300 คนแล้วครับ
มีตัวใหม่มานะครับตัวใหม่มีมาจังซี่ตัวใหม่มามี 82นะครับ82ตัวใหม่
มีหมายมา82 82กับ85
82 85มีมาอยู่แล้ว
เออก็มีมาอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมาคู่กัน ตามผมวิเคราะห์
82มีมาอยู่แล้ว
ถ้ามา
อันนี้ก็ฝากไว้พี่น้อง FC ไว้เด้อครับเด้อ
4ก็มา 46กับ49
มีเพิ่มมาเป็น 82
ถ้ามาก็มา 85กับ 82
เว้า
เนาะครับ
เท่านั้น
ให้ฟังอีกรอบนึงนะครับ มีผู้ชายหามปลามาใส่สอบมา
ผู้ชายผู้เดียว
ปลาน่ะเป็นปลาหนัง
ผู้ชายผู้เดียว
ผู้ชายผู้เดียวกัน
อ่า
มีผู้ชายผู้หนึ่ง
เอาฟังนะครับเด้อ
คือสอบป่าป่ะ
ถือสอบปลาปลาเป็นปลาหนังปลาใหญ่ เอาไปว่าไหวก็เลยเอิ้นผู้ชายผู้นี้ มาหามซอยนี่เพื่อเจ้าถือไม้มาสอดหามอยู่นี่ หามนั่นล่ะพ่อพี่น้องก็เฮ้ยสิเป็นเลขหามหามก็เป็น
โอเค
585บ่เฮ้ยสิเป็น858จังสิบ่เฮ้ยจังไดเนาะ
ครับ
เพราะนั้นก็
ถ้าเลขออกมามันตีง่ายเด้อ
ลอง
มีเพิ่มมานี่
คันเลขออกมาปองป่านยัง
เพิ่มมานี่เป็น82
ครับ
บุญผ้าโชคนี่แห้งปองก็มูเลยเลขออกมานี่
บ่ครับผม
ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
เพิ่มมานี่เป็น8
พ่อสิเข้าใจแล้วนะครับเนาะ ได้เบิ่งได้ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแปลหรือว่าเบิ่งภาพ เบิ่งตัวเลขแล้ว เบิ่งความฝันเพิ่นแล้วก็คือสิ ที่หน้าออกว่ามันมีสิมีหยังกับมีหยังที่เป็นตัวเลขตัวใดท่านนะครับ คนหามป่าที่แรกมีคนหนึ่ง แล้วก็ คนหนึ่งเรียกว่ามาหามป่าซอยนี้ก็เลยมาอีกคนหนึ่งเป็นสองคนหามป่าหนัง หามปลาข้าวปลาเครื่องปลาบ่มีเกล็ดเพิ่นว่าซั่น พี่น้อง FC กับพี่น้าเอาเด้อว่า เลขสิเป็นหยังแต่ว่าเพิ่นว่าเลขออกแน่นี่จักสิเป็นตัวใด เพิ่นว่าซั่นในฝันเพิ่นฝันได้เพิ่นนิมิตได้ แปลได้ป่านี่แต่ตัวเลขก็ยังคือเก่าอยู่49 46 85อันนี้คือว่าเลขเพิ่นนิมิตได้ บ้านเพิ่นว่าฝันว่าได้ป่านี่ ปลาสอบปุ๋ยหนึ่ง สอบถุงเมื่อกี้ แต่มีผู้ชายมาหามแต่เลื่อนหมูมาหามว่ามาหามป่าซอยแนวซั่น เลขนี่ ผมว่า คันว่าเป็น28ก็เป็น58เท่านั้น ถ้า3ตัวก็ตีใส่585ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเด้อ สำหรับส่องพงพารวยก็มีข้อคิดแนวทางไว้อย่างสั้นล่ะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณที่เขามา ชมเขามาติดตาม นะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับทางช่องพงพารวยก็ขอบคุณขอบพระคุณหลายๆทุกท่านที่เขามารับชมนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่นะครับเนาะครับสวัสดีครับ